สวัสดีครับ กับช่างแป๊กอีกแล้วนะครับ อิสานพัฒนาชาแนลครับ เอาผักตบใส่เยอะเกินไปไม่ดีนะครับ ออกทิ้ง เยอะเลยผักตบ ตั้งแต่2 วันแล้วนะฮะก็มาดูบ่อนะครับ เห็นตัวหอยนะครับ บ่อหอยขม อย่างนี้เดี๋ยวเห็นตัวหอยขมสบายใจนี่ก็ตายเยอะนะครับ ผักตบเยอะเยอะเกินไปใส่แค่ต้น2 ต้นก็พอนะฮะ อย่าให้มันปิดผิวน้ำนะฮะ เพราะว่า หอยนี้ต้องการแสงแดดนะครับ ไม่อยู่ในร่มหอยขมไม่อยู่ในร่มนะครับ เพราะว่าเราทำหลังคาให้อยู่แล้วครับ ไม่โดนแสงตอนเที่ยงอยู่แล้ว นี่ก็เป็น10 บ่อที่ผมลงไว้ทดลอง ดู ลองผิดลองถูก เป็นการ เรียนรู้นะครับ ดูเพื่อเป็นการเรียนรู้ต่อยอด อันนี้ก็มีเยอะอยู่นะเยอะ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีอยู่ ผมเอาออกทัน ก็ตัวใหญ่อยู่นะฮะ อันนี้ก็ลูกมัน โอ้โหบ่อนี้น้ำสีนี้นะฮะ แต่ว่า เต็มนะฮะ ไม่ต้องใส่ผักตบเยอะใส่นิดเดียว ใส่ต้นเดียวนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าแดดมันจะ หอยขมนี่ต้องการแสงแดดนะครับ ต้องการแสงนะฮะไม่ใช่ชอบร่มนะฮะ ผมสังเกตดูจากธรรมชาตินี้ เอามือไปงมดูในโพรงหญ้านี่ไม่มีหอยนะครับ มันจะอยู่ตาม ปลาย หญ้าที่ ปลายต้นหญ้ากอหญ้าที่ออกมาในน้ำนะฮะยื่นออกมาในน้ำแล้วทีนี้ ไปกอหญ้ามันสุดแล้วนะฮะสุดแค่นี้ปุ๊บหอยมันจะ มาอีกคืบหนึ่งนะประมาณ20 เซนนะฮะ หอยมันจะไม่อยู่ในโพรงหญ้าเนี่ยใต้พุ่มไม้ไม่อยู่อย่างนั้นนะฮะ สังเกตดู ต้องใส่ผักตบน้อยๆโล่งๆไว้อย่างนี้ฮะให้แสงแดดโดนบ้างให้แดดโดนบ้างแต่ทำหลังคาไว้ เพราะว่าตอนเที่ยงมันแดดมันร้อน แดดร้อนจะทำให้น้ำร้อนนะครับ อันนี้ดูครับ บ่อนี้เยอะยังเยอะนะครับบ่อนี้ เต็ม แต่พวกนี้ อุ้ยขาติด บ่อ พวกนี้ ก็มีตายมั่งนะฮะ ก็มีอยู่นะครับมี ดำๆขาวๆมีแต่หอยนะครับ มีแต่หอย ก็ เรียนรู้ ดูเพื่อการเรียนรู้ต่อยอดกันต่อไปนะครับใครอยากเลี้ยงหอยขมนะครับ ใส่ผักตบเยอะผมว่าไม่ดีผมเก็บทิ้งหมดเลยนะครับ ทิ้งหมดเลย ทำให้น้ำเน่าด้วยนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่องอีสานพัฒนาชาแนลนะครับ อันนี้ผมก็เอา น้ำใส่บ่อน้ำมันลดเอาน้ำใส่บ่อก็ทำอย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้ ให้สายยางมันมา ปลายท่อให้มันมา ปลาย ท่อสายยางให้มันมาติดกับ บ่ออย่างนี้น้ำมันจะได้ไม่แรงลงถึงก้นบ่อน้ำจะได้ไม่ขุ่น ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ